สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot นะคะ วันนี้จะมาเปิดดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นการเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เดี๋ยวนุกต้องบอกก่อนว่าเป็นการเปิดดูพลังงานแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มาเรามาดูกันชาวราศีกันย์คุณจะเป็นอย่างไรบ้างขอดูตัวคุณหน่อย สภาวะอารมณ์ตัวคุณ เจ็ดถ้วยนะคะ สิบดาบนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับ คุณก็ อาจจะมีความฟุ้งซ่าน อาจจะคิดมาก หรือบางทีการคิดของคุณมันก็ต่อยอดไปด้วยการมโนด้วยความคิดของคุณเองก็ มีนะคะ ตัวคุณเหมือนเพิ่งจบเพิ่งเจ็บกับอะไรบางอย่างไปนะคะ เอ่อ มีการหยุดความสัมพันธ์กันไป นะ อืม อาจจะกับคนไกลก็ได้นะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ก็ได้นะจ๊ะ ขอดูอีก The Magician ค่ะ สิบถ้วย Queen ถือถ้วย เหมือนคุณกำลังคิดถึงอะไรบางอย่างนะคะ ใครสักคนหนึ่ง อาจจะเป็นคนที่คุณจบ คุณเจ็บกับเขาก็ได้นะคะ คนที่คุณยังไม่ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกนี้นะคะ ไปจากใจคุณ คุณยังถือมันไว้อยู่ แต่คุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร คุณเหมือนกับ เอ่อ มีความอยากจะจัดการอะไรบางอย่างนะคะ The Magician นะ คุณมีความคิดถึงเขา ขอดูว่า The Magician คืออะไรคะ เป็น King ถือ ถือไม้นะคะ อืม คุณรอจัดการอะไรบางอย่างนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มันมีการวนกลับไปกลับมาก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่คุณกำลังรอดูสถานการณ์อยู่นะ ซึ่งถ้า มันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วคุณจะมีการจัดการอะไรบางอย่าง นะ สิ่งที่คุณยังเตรียมตัวที่จะจัดการนะมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องบางเรื่องสถานการณ์บางสถานการณ์ที่คุณต้องเคลียร์นะคะ ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาคนนั้นของชาวราศีกันย์ ห้าดาบค่ะ สามไม้ เขานะคะ เขาเหมือนจะเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ นะ เขาหันหลังให้กับคุณ นะคะ มีการหันหลังให้กันไป แต่ในลึกๆนะคะ เขามองไปข้างหน้าแล้ว แต่ในลึกๆเขาก็ยังแอบหวัง อะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะ ยังมีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นะคะ Strength คุณอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์หรือว่าชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวราศีกุมนะคะ ก็คือเขาอะอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบ ยังให้ความสนใจกับใครสักคนที่มีปัญหากับเขาที่มีการหันหลังให้กันไปนะคะ ถึงแม้ว่าณตอนนี้เขาจะเหมือนกับเขาเดินหน้าแล้วนะคะ เขามองไปข้างหน้าแล้ว แต่จริงๆแล้วเขายังรู้สึกดีๆนะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งที่มีความแตกต่างกับเขามากๆ ไม่ว่าในเรื่องของการสื่อสารนะคะ ในเรื่องของนิสัยใจคอ เรื่องของวัยนะคะ เขายังคิดถึงและผูกพันนะคะ ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างมีเสน่ห์และมีความโดดเด่นนะคะ ตัวเขาเองนะ แล้วก็เยียวยาตัวเอง ปรับสมดุลให้กับตัวเองให้อยู่ได้นะคะ อืม คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าคุณเด็กกว่าเขาก็เป็นได้นะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะ ชาวราศีกันย์ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ แปดถ้วย คิงถือดาบ คือจริงๆอ่ะ เขาอยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ แต่ในเมื่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอ่ะ เอ่อ รู้สึกกับคุณนะคะ พยายามที่จะประคับประคองแล้ว แต่มันไม่โอเคนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจเนาะ หันหลังให้กับคุณไปด้วยความจำใจแล้วนะคะ ณ ตอนนี้อ่ะ เขาพยายามตัดใจ นะ เขาพยายามเข้มแข็ง กับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาพยายามเข้มแข็ง เขาพยายามนิ่งเฉยเหมือนกับ เขารู้สึกอะไรเขาก็จะไม่แสดงออก เขาพยายามเย็นชานะคะ แล้วก็เขาเป็นคนอีโก้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันคนคนนี้นะคะ เป็นคนแบบ รักก็รักจริงอะเวลาโอเคจะตัดใจก็จริงจังเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีกันย์ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาค่ะ แปดเหรียญนะคะ สิบเหรียญค่ะ คุณก็คิดถึงเขานะ แต่คุณคิดว่าเรื่องงานสำคัญกว่า เรื่องเงินสำคัญกว่านะ คุณพยายามโฟกัสเรื่องการงานการเงินแล้ว คุณเหมือนกับคุณเดินไปข้างหน้าแล้ว คุณ คุณ move on แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ชาวราศีกันย์ คุณพยายามที่ไปข้างหน้านะคะ The Chariot คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้คะ The Lover ค่ะ เด็กถือดาบค่ะ อืม เก้าเหรียญนะคะ เอ่อ คุณจะมีเรื่องของช้อย มีเรื่องของตัวเลือก เข้ามานะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณอาจจะไปเป็นตัวเลือกเป็นช้อยของใคร หรือว่าเขาอาจจะเข้ามาเป็นตัวเลือกเป็นช้อยของคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีกันนะ มีเรื่องของช้อยด้วยนะคะ แต่คุณค่อนข้างระมัดระวังตัวมากๆนะคะ ในช่วงนี้ คุณก็ แล้วคุณก็เฝ้าดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ คุณอาจจะจับตามองใครสักคนหนึ่งที่เป็นหนึ่งในช้อยของคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างรู้สึกเหมือนเหงาๆโดดเดี่ยวนะ ชาวราศีกัน แต่ช้อยตัวเลือกของคุณก็มีเข้ามานะคะ คุณเฝ้าดูสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณคือ คุณยังคอยส่องใครบางคนที่มีการห่างกันไปแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูนะคะ อ่า Temperance นะ คนที่ห่างกันไปแล้ว แยกกันไปแล้วนะคะ คุณอาจจะอยากติดต่อสื่อสารกับเขา แต่คุณก็ได้แต่ส่องเขานะ มาขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ ชาวราศีกัน ควีนถือเหรียญค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร หรือว่าใครก็ได้นะ สองถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์นะ ยังมีอะไรบางอย่างนะคะ คุณ คุณสองคนยังไม่ได้ปล่อยความรู้สึกที่มีต่อกันไปนะคะ ยังยึดติด แล้วก็คุณสองคนยังเหมือนในบางครั้งก็เหมือนแบบ เอ่อ ยังปิดกั้นตัวเองจากคนใหม่ๆด้วยนะคะ ไม่ได้เปิดใจให้กับใคร แต่ว่าคุณสองคนยังยึดติดกันและกันอยู่นะคะ ยังมีกันและกัน ยังหวงแหนใน ในความรู้สึกที่มีให้กันและกันอยู่นะคะ ยังรักกันอยู่ สองถ้วยมีความอยาก ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย มีความอยากจะกลับมาคืนดีกัน อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกันนะ โอเค เรามาดูคนโสดค่ะ ชาวราศีกัน คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดนะคะ สี่ไม้ สามดาบ สี่ถ้วย คือคนโสดคุณน่าจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขอะ คืออยู่ด้วยกันแล้วโอเคนะคะ แล้วก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคะ มีความมั่นคงเป็นกิจลักษณะนะคะ คือคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มัน มันแน่นอนอะ อยู่ด้วยกันแล้วก็โอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณก็เพิ่งผ่าน อาจจะเพิ่งผ่านรักสามเศร้า ผ่านความเจ็บปวด ผ่านเรื่องราวของความรักความ เอ่อ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกแย่ๆมานะคะ อืม แต่ในช่วงนี้ถามว่าเจอหรือยัง คุณก็ยังรู้สึกยังมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวราศีกันแต่ยังไม่ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่นะคะ สี่ถ้วยเหมือนกับก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไอ้ที่ชอบก็ไม่มา ไอ้ที่มาก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะ นะอารมณ์เบื่อๆเซ็งๆนะจ๊ะ โอเค ขอดูนะคะ การงานค่ะ การงานเป็นอย่างไรบ้าง การงานค่อนข้างอึดอัดนะคะ การงานอึดอัดเครียดนะ การงานของคุณนะคะ แต่คุณก็พยายามอยู่กับมันให้ได้นะคะ ในที่ทำงานนะคะ คุณก็ค่อนข้างเจ๋งเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ การเงินค่ะ การเงินสิบไม้ คุณก็จะได้ คุณทำงานเครียดอยู่แล้วใช่ไหม งานก็เหนื่อยสิบไม้ แต่คุณก็จะได้เงินจากการทำงานของคุณนี่แหละนะ น้ำพักน้ำแรงของคุณ งานเยอะเงินก็เยอะด้วยนะคะ ก็ดูสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีกันหน่อยค่ะ สุขภาพนะคะ The Moon เป็นความเครียดนะคะ ต้องระวังในเรื่องของระบบประสาท หรือว่าไมเกรน ความเครียดวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ ก็ปล่อยวางบ้าง <laughs> อย่าเครียดเยอะ คือบางอย่างมันไม่เครียดก็ไม่ได้ก็เข้าใจนะคะ แต่เราก็ต้องห่วงสุขภาพของตัวเราเองบ้างนะคะ คือคิดยังไงได้ที่ทำให้เรารู้สึกดีนะคะ ก็อยากให้คิดในมุมมองพลังบวกหน่อยนะคะ มันก็จะได้ทำให้เราไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้นนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับนกนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เอ่อ คนที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรก ถ้ารู้สึกพลังงานตรงกัน ชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวราศีกันนะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ สวัสดีค่ะ